สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์นะคะ สาขา สอง อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตรถที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ เป็นพวกตระกูล Altis นะคะ เป็นคันนี้ได้เลยนะคะ รถสวยงามมากๆนะคะ คันนี้จะมาเป็นโฉมของปี สองพันสิบหก นะคะ ไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสองพัน กิโลนะคะ ถือว่าวิ่งใช้งานไม่เยอะเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่กำลังลังเลมองหารถป้ายแดงหรือว่ามือสองนะคะ อยากได้รถคุณภาพดีนะคะ มือสองคุณภาพดีก็ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุชพามารับชมนะคะ แล้วก็พามาดูโปรโมชั่นจากทางร้านของเราด้วยนะคะ ตอนนี้มีขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากออกรถก่อนเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็รับโปร เก้าสิบ วันไปเลยนะคะ พร้อมนะคะ เครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ ไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีแถมประกันฟรีอีก สอง ปีนะคะ พร้อมบัตรเติมน้ำมันอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ จุกๆกันไปเลยกับโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนเรื่องของตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวอันติสปี สองพันสิบหก นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีโครเมียมสามแฉกแบบนี้ลงมานะคะ สวยๆเลยนะคะ ถัดลงมานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมนะคะ ที่ระบายความร้อนด้านล่างเป็นสีดำนะคะ แล้วก็พร้อมสเกิร์ตด้านหน้ารถออกมาให้แบบนี้สวยๆนะคะ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของหน้ารถกันเลยนะคะ มาในส่วนเรื่องของตัวไฟนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ได้ไฟแบบ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้ไปเลย มาในส่วนเรื่องของแม็กกันบ้างนะคะ คันนี้จะมาเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กเดิมๆจาก โตโยต้า เลยนะคะ มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ เป็นยางปีใหม่ๆด้วยนะคะ ถือว่าได้ทั้งรถใหม่และยางใหม่วิ่งใช้งานแบบยาวๆสะดวกสบายกันไปเลยนะคะ มาในส่วนเรื่องของตัวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้นะคะ จะมาพร้อมกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วนะคะ ใช้งานแบบสะดวกสบายกันไปเลยนะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะคะ ไม่มีเลือนหายไปไหนเลย ด้านข้างไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ คันนี้สภาพใหม่ๆเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำและก็ไม่มีกอไม้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถนะคะ คุณภาพดีนะคะ รถมือสองคุณภาพดีเกรด เอ นะคะ ไม่ควรพลาดที่เพชรยนต์ของเรา แล้วก็อยากแนะนำเป็นคันนี้เลย ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนยาวๆสบายๆ แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋ารีบจับจองกันเข้ามาไว้ได้เลยนะคะ มาในส่วนเรื่องของตัวไฟนะคะ ท้ายรถมาพร้อมไฟ แอล อี ดี สวยๆนะคะ พร้อมโลโก้ต่างๆ ติดอยู่ครบหมดเลยนะคะ ไม่มีหลุดออกไปไหนเลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนเรื่องของตัว มีไฟด้านล่างให้ด้วยนะคะไฟเหยียบเบรกนะคะแล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังแบบนี้ให้สองจุดกันไปเลยสวยๆนะคะและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรอบตัวรถคันนี้เลยนะคะสวยๆจอดอยู่ที่สาขาสองของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถนะคะอยากไว้ใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะแวะมาดูที่เพชรยนต์ของเราได้เช่นเดียวกันนะคะเราไปดูในส่วนเรื่องของภายในตัวรถกันเลยนะคะว่าคันนี้จะมีออปชันอะไรมาให้เล่นกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมภายในตัวรถกันเลยค่ะมาในส่วนภายในตัวรถนะคะคันนี้นะคะจะตกแต่งเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลครีมด้านในมาพร้อมเบาะหนังสีน้ำตาลครีมแบบนี้สวยๆใหม่ๆด้วยนะคะลูกค้ารถคันนี้น่าใช้งานมากๆนะคะภายในตัวรถถือว่ายังใหม่และก็สะอาดมากๆเลยนะคะมาในส่วนเรื่องของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวนุชมาให้ดูนะคะว่าตัวนี้นะคะมีออปชันอะไรบ้างนะอ่ะ หลังจากสตาร์ทรถขึ้นมาเสร็จนะคะก็จะเห็นเลยนะคะว่า นี่นะเดี๋ยวลดเสียงก่อน อ่ะ ก็จะมาพร้อมตัวไมล์ที่เห็นนะคะเป็น สองแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลคือไมล์แท้ไมล์เดิมจากเจ้าของเลยนะคะไม่มีการกอไมล์นะคะคันนี้เป็นไมล์เดิมไมล์เดิมๆด้วยเลยนะคะมาพร้อมตัวพวงมาลัยนะคะลูกเล่นนะคะกดเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะคะใช้งานสะดวกสบายนะคะคันนี้มาในส่วนเรื่องของตัววิทยุกันบ้างนะคะคันนี้ลูกเล่นเครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะลูกค้ามาพร้อมตัวเอ่อ ควบคุมอุณหภูมิแอร์นะคะที่เปิดแอร์ของเขานะคะก็สามารถใช้งานได้นะคะหมุนแบบสะดวกสบายได้เลยแอร์เย็นๆนะคะคันนี้โอ้โหสวยงามมากๆพร้อมคุ้มคุ้มค่ากับราคาด้วยนะคะ สามแสนหกหมื่น นะคะ เก้าพัน บาทนะคะผ่อนอยู่เดือนละเจ็ด หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านนี้ ติดต่อสอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูส่วนของด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะว่ากว้างไหมนะคะและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรอบคันกันเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวนะ อ่ะ มาในส่วนเรื่องของประตูด้านหลังนะคะลูกค้าคันนี้นะคะก็กว้างขวางมากๆด้านหลังคือมีเบาะพร้อมเบาะแบบนั่งแบบสะดวกสบายเลยนะคะนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านแบบไม่แออัดนะคะลูกค้าด้านในตัวรถคือกว้างขวางมากๆนะคะแล้วก็จะให้ดูโฉมหน้าตัวด้านหน้าตัวรถนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้านี่และนี่ก็จะเป็นภายในตัวรถทั้งหมดเลยนะคะของ Toyota Altis คันนี้นะคะลูกค้าใครสนใจอยู่นะคะไม่ควรพลาดเลยนะสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะคันนี้ไม่มีชกหนักไม่มีจมน้ำแล้วก็ไม่มีกอไม้ด้วยนะคะมาในส่วนเรื่องของที่เก็บสัมภาระด้านหลัง คันนี้นะคะลูกค้าด้านหลังนะคะก็คือเก็บสัมภาระได้หลากหลายเลยได้เยอะมากๆนะคะกลับต่างจังหวัดนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะเดี๋ยวนุชให้ดูนี่กว้างมากๆเลยนะด้านหลังนะเก็บข้าวของได้เยอะเลยนะคะ มาในส่วนเรื่องของยางอะไหล่นะคะ ก็มาครบแล้วนะคะ แม่ลงแม่แรงพร้อมเลย พร้อมออกใช้งานนะคะ ออกต่างจังหวัดได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะ นี่เลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรอบคันนะคะ ของตัวรถตัวเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี คันนี้นะคะ สวยๆ มาพร้อมสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนแบบสบายๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าจ๋ามาพร้อมโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะสำหรับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่ของเต็นท์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ